เรือนล้านนาโบราณ อายุกว่า100 ปี บรรยากาศยังดูวังเวงมีความน่ากลัวซ่อนอยู่ แม้จะซ่อมแซมให้เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ตาม นริศยังไม่ยอมย้ายไปอยู่ตึกหลังใหม่ที่คุณวรศักดิ์ผู้เป็นบิดาสร้างให้ เขายังต้องการอาศัยอยู่ที่เรือนล้านนาโบราณ เพราะรู้สึกผูกพันกับเรือนหลังนี้ ที่สำคัญเขาต้องการรอพบเทวีสวรรค์ที่จะลงมาพบเขาณที่แห่งนี้ได้สะดวกกว่าที่อื่น เขาจึงปฏิเสธบิดาทุกครั้งที่ชวนให้ย้ายไปอยู่ตึกที่สร้างให้ ซึ่งทำเอาคุณวรศักดิ์ต้องใช้ความคิดอย่างหนัก เพราะเป็นห่วงบุตรชาย เมื่อแน่ใจแล้วว่า กำลังเกิดอาการไม่บ้าก็ตกอยู่ในอำนาจผี แม้จะให้ตุ้ยพาหมอไสยศาสตร์มาไล่ผีบนเรือน แล้วหาพระพุทธรูปเครื่องรางของขลังมาไว้บูชา และยังนำแผ่นทองสลักด้วยคาถาอาคม ไปติดตามเสาทุกต้นและบนเรือนล้านนาแล้วก็ตาม ก็ยังไม่วายได้ยินเสียงบุตรชายพูดอยู่คนเดียวเหมือนทุกครั้ง มีทางเดียวที่คุณวรศักดิ์จะไม่ยอมตามใจบุตรชายอีกต่อไป จึงพูดเด็ดขาด ให้แต่งงานกับภาณินี แต่ก็ต้องตกใจเมื่อนริศบอกว่าคุณต่อยแม่ของภาณินีเอาแหวนมั่นมาคืนให้แล้ว คุณวรศักดิ์ก็ไม่ยอมแพ้ ให้ลูกชายไปตามภาณินีมาเยี่ยมคุณพิกุลมารดานริศบ้าง ซึ่งนริศก็ทำตาม จนนริศกับภาณินีเริ่มไปมาหาสู่กันอีกครั้ง เอาจนคุณต่อยมารดาของภาณินีเดือดร้อน เพราะต้องการจะให้ภาณินีคบหากับอาจารย์ทวิต เพราะเข้าใจว่าทวิตแอบชอบภาณินี จึงเชิญทวิต มาทานข้าวที่บ้านบ่อยๆ บางครั้งภาณินีก็ปฏิเสธไม่ยอมร่วมรับประทานอาหารด้วย โดยอ้างงานสอนพิเศษบ้าง ยังพยายามให้มีงานสอนพิเศษทั้งตอนเย็นและวันหยุด จะได้ไม่ต้องทำตามที่บรรดาต้องการ คุณต่อยจึงตอบว่า แม่รู้นะ ลูกกับนริศคบหากันอีก แม่ว่าคุณทวิตนี่แหละ สมน้ำสมเนื้อกับลูกที่สุด อย่างน้องรดีไง ย้ายไปอยู่กรุงเทพกับคุณโด่ง แม่ว่าดีแล้ว เขารวยและเป็นถึงเจ้าของบริษัทมีอนาคตไกล ว่าแต่ว่าลูกไม่สนใจคนดีๆอย่างคุณทวิตบ้างหรือ ทำตามที่แม่สนับสนุนดีแล้ว ลูกจะได้คนดีเศรษฐีมาเป็นคู่ครอง ชีวิตแม่และน้องจะได้สบายไปด้วย ได้ยินแล้วภาณินีได้แต่นั่งทำตาปริบๆเพิ่งทราบความในใจของมารดาก็คราวนี้เอง เธอไม่เชื่อโด่งเป็นคนดี เพราะรู้จักนิสัยของโด่งดีจึงเป็นห่วงอรดีมากกว่าชีวิตน้องสาวของเธอคงไม่ราบรื่นอย่างที่มารดาเข้าใจเชื่อว่า ไม่นานอรดีต้องเดือดร้อนจากการกระทำของโด่งแน่นอน หญิงสาวได้แต่หนักใจเพราะไม่รู้จะหาทางไหนช่วยน้องสาวของเธออย่างไร คืนนี้เป็นคืนข้างแรม ดวงดาวพราวเต็มฟ้านริศเงยหน้ามองฟ้าครู่ใหญ่ๆคิดหาวิธีแก้ปัญหางานบูรณะเมืองโบราณที่เขาได้รับผิดชอบอยู่เพราะกำลังเจอปัญหามากมายโดยเฉพาะชาวบ้านเจ้าของที่ดินไม่ยอมให้คณะทำงานของเขาเข้าไปสำรวจในที่ดินบริเวณนั้นบางรายยังได้สร้างถนนปฏิบัติธรรมขึ้นมาเพื่อเป็นข้ออ้างอีกด้วย งานนี้จึงสร้างปัญหาให้เขาต้องคิดหาวิธีการที่จะคุยกับเจ้าของที่ดินโดยไม่ให้เกิดข้อขัดแย้งกันถึงเลือดถึงเนื้อเมื่อเจ้าของที่ดินบางรายขู่จะเอาชีวิตเขาและคณะทำงานตลอดจนครอบครัวจนเจ้าหน้าที่หลายคนขอถอนตัวไม่ยอมทำงานร่วมโครงการกับเขา หรือบางคนขอย้ายไปทำงานที่อื่นให้พ้นข้อขัดแย้งไปนริศถอนใจอย่างหนักหน่วง ก่อนเปลี่ยนจากมองฟ้ากลับมานั่งตั้งใจอ่านข้อมูลให้ละเอียดอีกที แต่จู่ๆเขารู้สึกง่วงขึ้นมาทันทีทันใดแทบจะหลับกลางอากาศก็ว่าได้ มารู้สึกตัวอีกทีเห็นตัวเองยืนเคียงข้างเทวีสวรรค์ท่ามกลางไร่ชาบนภูเขาลูกใหญ่ มองรอบกายและมองลงไปเบื้องล่างเป็นแปลงต้นชาเรียงกันเป็นแถวแนวลดหลั่นกันลงไปจากเชิงเขาดูเป็นระเบียบสวยงาม ที่เราอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่เขตเมืองโบราณ และเขตป่าสงวนซึ่งถูกบุกรุก นักโบราณคดีหนุ่มมองตามมือเรียวงามชี้ให้ดูพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตานั้นมีแปลงไร่ชาปลูกเรียงกันลงไปเป็นชั้นๆไกลสุดตาว้าวว้าวแหว่งแหว่งไปตามชายป่าสงวน บุกรุกเข้ามากว้างขวางขั้นนี้เลยหรือครับ นี่เป็นไร่เจ้าของที่ดินแปลงใหญ่เป็นของนางทรงสงวนกับนายทวิตลูกชาย ส่วนเจ้าอื่นก็รุกล้ำเข้ามามากบ้างน้อยบ้างตามที่เจ้าเห็นนี่แหละ ผมเห็นตามรายงานมีหลายเจ้าแต่ไม่เคยเห็นพื้นที่จริงเจ้ามาก็ไม่เห็นพื้นที่รุกล้ำจริงหรอกดูโน่นสิ ลอยละลิ้วกรูกันมาต้อนรับเราแล้ว สาวสวรรค์ พูดยังไม่ทันขาดคำ เสียงคลื่นลมได้พัดกรรโชกมาอย่างแรง พร้อมเสียงร้องโหยหวน เสียงหวีดหวิวของผีนานาชนิด พวกสัมภเวสี ผีป่าที่เป็นผีเร่ร่อน ผีบ้านผีเมือง ทั้งภูมิธรรมต่ำและสูง สารพัดผีต่างพุ่งเฟี้ยวฟ้าวดังสนั่น ยังกับพายุโหมกระหน่ำ รายล้อมรอบสาวสวรรค์และกายทิพย์นริศ เจ้าไม่ต้องกลัว จงตั้งสติให้มั่น หันหลังมาชนข้า หันหน้าออกไป ถ้ากลัวก็หลับตา นริศรีบทำตาม แต่จะให้หลับตาสนิทได้อย่างไร กับเสียงที่ขับไล่เขากับเธอให้ออกไปจากพื้นที่ และเสียงหวีดหวิวบาดลึกถึงขั้วหัวใจ ยิ่งเห็นภาพน่าเกลียดน่ากลัวของผีต่างๆแล้ว สติก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเหมือนกัน ไป ออกไป เสียงขับไล่ดังตลอดเวลา และมีเสียงอย่างมีอำนาจสอดแทรกขึ้นมาด้วย เทวีสวรรค์ ท่านออกไปจากเขตหวงห้ามเสียเถิด ท่านรุกขเทวดา ข้าไม่ได้ล่วงล้ำเขตแดนหวงห้าม ข้าอยู่ในอาณาบริเวณเมืองเก่าของข้า ใช่ เมืองเก่าของท่าน แต่ได้เปลี่ยนผู้ครอบครองแล้ว ท่านรีบออกไปก่อนที่เจ้าหน้าที่ศาลพระภูมิจะมา อ้อ ข้ารู้จักดี รู้จักก็รีบออกไป ออกไป เสียงดังก้องมาแต่ไกล ก่อนจะเห็นร่างสูงใหญ่แต่งกายคล้ายขุนนางผู้ใหญ่ มีผู้ติดตามมาติดๆ3ตน ผู้ติดตามทั้งสามพอมาถึงก็ทำท่าทางหลอกหลอน บ้างแลบลิ้นปลิ้นตายาวเฟยแดงเถือก น้ำลายหยดติ๋ง พุ่งเข้ามาน่าเกลียดน่ากลัว บ้างทำตาถลนห้อยต่องแต่งออกมานอกเบ้า น่าสยดสยอง ต่างยื่นมือยาวเข้ามาหวังจะจับตัวนริศไปขยี้ แต่ต้องรีบหดมือหนี ด้วยอาการเจ็บแสบ แต่ก็ทำอะไรนริศไม่ได้ เพราะไม่สามารถฝ่าวงล้อมลำแสงอิทธิฤทธิ์สาวสวรรค์เข้ามาได้ ท่านเพิง สาวสวรรค์ทักทายผู้ที่เคยเป็นเจ้าเมืองริมฝั่งแม่น้ำสายใหญ่ ซึ่งเคยเป็นเมืองขึ้นอาณาจักรรุ้งเพชรนครธรรมราชของเธอมาก่อน พอสิ้นชีวิต จึงไปเป็นบริวารรับใช้เทพองค์หนึ่งบนสวรรค์ และได้รับแต่งตั้งให้มาเป็นเทพประจำศาลตามที่เจ้าของที่ดินแห่งนี้ทูลขอไป ทั้งที่ท่านรู้ผู้ครอบครองที่ดินทำโดยมิชอบ พอเทวีสวรรค์เอ่ยขึ้นเช่นนั้น พระภูมิเจ้าที่ในที่ดินผืนนั้นจึงเอ่ยตอบอย่างไม่พอใจ นั่นเป็นเรื่องของเขา ส่วนเราได้รับคำร้องขอจากเจ้าของที่ดิน เราก็ต้องคอยพิทักษ์รักษาความเรียบร้อย และผลประโยชน์ให้แก่ผู้ที่ให้เราได้สิงสถิตได้อยู่ได้กินอย่างอิ่มหนำสำราญ เราเสียใจ ท่านเป็นถึงเทวดาที่แต่งตั้ง แม้เป็นเทวดาขั้นต่ำ จิตใจท่านน่าจะมีภูมิธรรมสูงตามที่สวรรค์ต้องการ ได้ยินเทวีสวรรค์กล่าวตำหนิเช่นนั้น ฮั่นเปิงโกรธจัดตวาดออกไป ท่านลุแก่อำนาจ ตวาดพร้อมพุ่งร่างขึ้นสูงเสียดฟ้าเดือดดาล เทวีสวรรค์ก็พุ่งร่างขึ้นสูงกว่า เป็นเชิงท้าทายไม่ยอมแพ้ ยังใช้วาจาชี้แจงแสดงเหตุผล ข้ากล่าวสัตย์จริง ท่านเห็นแก่กินเห็นแก่ได้ จนมองผ่านความถูกต้องชอบธรรม พลางยื่นมือยาวมาช้อนเอาตัวนริศขึ้นไว้บนฝ่ามือ กายทิพย์นริศดูเล็กกระจิริดแทบมองไม่เห็น และแล้วก็เพิ่มขนาดขึ้น เมื่อสาวสวรรค์ชูให้บรรดาผีต่างๆดู ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้จงรู้จักท่านผู้นี้ไว้ ท่านเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ได้รับแต่งตั้งมาอย่างถูกต้องชอบธรรม ให้มาปกป้องผืนป่าสงวนที่ถูกบุกรุก และจะช่วยข้าบูรณะอาณาจักรรุ้งเพชร นครธรรมราชที่อยู่อาณาบริเวณนี้ตามบัญชาเทพแห่งสวรรค์ได้ส่งข้ามา ขอทุกท่านอย่าขัดขวาง ผืนแผ่นดินทุกตารางคืบเป็นของบ้านเมือง ผู้ครอบครองต้องมีคุณธรรมประจำใจ แล้วเทวีสวรรค์ก็แอบส่งกายทิพย์นริศกลับคืนสู่กายเนื้อไปพร้อมให้สิ่งช่วยปกป้องคุ้มครองไปด้วย ณบริเวณห่างออกไป ระหว่างที่เทวดาชั้นสูงกับชั้นต่ำกำลังเจรจากันอยู่นั้น หนึ่งเทพสุริยคุป หนึ่งกายทิพย์หมอผีคง และหนึ่งสัมภเวสีใหญ่แก้ว ที่ไปสังเกตการอยู่ห่างๆ รอเวลาที่จะจับกายทิพย์นริศแต่ก็เข้าถึงนริศไม่ได้ เสียดายเรามาช้ากว่าผู้อื่นไป เทพสุริยคุปกล่าว ไม่ช้าหรอกท่าน ยิ่งเป็นโอกาสดีที่ศัตรูเรากำลังถูกรุมล้อม เรา รุกเข้าไปจับไอ้นริศได้สาวสวรรค์นางนั้นจะดีกว่าครับท่าน ไปเถอะ ข้าจะได้เจ้าชายไปอยู่กับข้า ยายแก้วสนับสนุน เสียงพูดคุยกันของเทพหนุ่มกายทิพย์หมอผีคงและยายแก้ว แม้จะอยู่ห่างไกลออกไปหลายโยชน์ เสียงที่พูดคุยกัน ก็สามารถแว่วผ่านเข้าสู่ทิพยโสตของสาวสวรรค์รุ่งรัศมีจนได้ สวัสดีท่านเทพสุริยคุป เสียงสาวสวรรค์ดังก้องมาแต่ไกล พร้อมร่างอันสวยสง่าของรุ่งรัศมีก็ลอยอยู่กลางหาว ไม่ไกลจากที่ทั้งสามยืนอยู่ ทำเอาเทพหนุ่มสะดุ้งไปเหมือนกัน ไม่นึกว่าเสียงที่คุยกันตั้งไกลจะส่งไปถึงนางสวรรค์ให้ได้ยิน ด้วยความประมาทนั่นเอง นึกตำหนิตัวเองที่เสพเมถุน จนไม่ได้สติพรางตัวเองไม่มิดชิด องค์หญิงของยายแก้ว ซุ้มเสียงชวนให้น่าสงสารของยายแก้ว ดังสอดแทรกขึ้นมา หม่อมฉันกราบคารวะองค์หญิงเพคะ ข้าขอบใจท่านเทพสุริยคุปต์ที่ช่วยยายแก้วไว้ ไม่เป็นไร เทพหนุ่มโต้ต่อไปอย่างไม่พอใจที่สาวสวรรค์นางนี้มาขัดขวางภารกิจของเขา ชาวสวรรค์รู้อะไรควรไม่ควรอยู่แล้วใช่ไหมท่าน คำพูดของเทวีสวรรค์ ทำเอาเทพหนุ่มสะอึกไปเหมือนกัน และเกรี้ยวจัด ครั้นจะใช้อิทธิฤทธิ์ต่อสู้ก็คงพอไหว แต่เทพบิดาของเขายังอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้าฟ้าของนาง ซึ่งมีศักดิ์เทพเหนือกว่า หากมีเรื่องกัน อาจทำให้เทพอย่างเขาตกสวรรค์เอาง่ายๆ ก็ได้จึงขอตัวกลับเอาดื้อๆ อ้าว หม่อมฉันละเพคะ ยายแก้วรีบเตือนเทพหนุ่ม คิดว่าพอเป็นบริวารของเทพหนุ่มแล้ว จะได้อาศัยขึ้นสวรรค์ไปด้วย แต่กลับผิดคาดเมื่อถูกหนุ่มเทพปฏิเสธ อยู่วิมานดินรอข้ากลับมา ว่าแล้วเทพหนุ่มก็แวบหายไป หมอผีคงเคยรู้ฤทธิเดชของเทวีสวรรค์มาก่อน ลำพังตัวเขาเองคงสู้อิทธิฤทธิ์นางไม่ไหวแน่ จึงแวบหายไปอีกร่าง ทิ้งให้ยายแก้วว้าผวัง ด้วยรู้ตัวว่าทำผิดคิดร้ายกับนริศ จึงหวั่นใจ กลัวรุ่งรัศมีโกรธและทำร้ายเอาได้ ยายแก้วไม่รู้จะไปไหน จึงขอร้องวิงวอนให้เทวีสวรรค์รับนางกลับสวรรค์ไปด้วยกัน เทวีสวรรค์จึงกล่าวว่า เจ้าหมดบารมีสวรรค์แล้ว ข้าเสียใจด้วยที่ช่วยเจ้าไม่ได้ ข้าจะช่วยส่งเจ้าไปยังผู้ที่อนุญาตให้เจ้าสิงสถิตอยู่ได้เท่านั้น ว่าพลางสาวสวรรค์รุ่งรัศมีได้ชี้นิ้วให้วิญญาณยายแก้วหายวับไปในบัดดล แล้วตัวเธอเองก็กลับมายังเรือนล้านนา เร่งให้นริศร่างบันทึกรายละเอียด และแผนที่โดยสังเขปของที่ดินเมืองเก่าและป่าสงวน ที่ถูกรุกล้ำอาณาเขตลงบนกระดาษซึ่งละเอียดมาก พอจนรู้ว่าที่ดินของใคร รุกล้ำเข้าไปในเขตป่าสงวนได้อยู่ในเขตเมืองโบราณ กี่คืบกี่ตารางวา แต่นริศกลับช้าๆ ดูจะไม่สนใจเพราะกลัวสาวสวรรค์จะรีบจากเขาไป เทวีสวรรค์จำเป็นต้องให้ดินสอสอดเข้าไปในมือของนริศ บังคับให้นริศขยับมือให้ดินสอ พาร่างแผนที่บนกระดาษเป็นรูปร่าง เหมือนภาพที่ปรากฏอยู่บนผนังห้องอย่างรวดเร็ว และได้ภาพที่สมบูรณ์เหมือนต้นฉบับที่ฉายอยู่บนผนังห้องไม่ผิดเพี้ยน เพราะถ้าสว่างจะมองไม่เห็นหลักฐานที่ดินที่เธอเนรมิตขึ้นมา ซึ่งเป็นมิติแห่งรัตติกาล ยังได้เตือนหนุ่มชาวโลกอีกว่า จิตใจเจ้าอ่อนแอ จะเผชิญกับปัญหาหนักได้เยี่ยงไร เทวีสวรรค์ตำหนิคนรักทั้งที่สงสารจับใจ เมื่อยังเห็นเขานั่งซึมเหงาเหมือนไม่มีชีวิตชีวา เขายังต่อว่าเธองอนๆ ทำยังกับเด็กน้อยเอาแต่ใจตัวเอง ก็คุณไม่รักผมแล้วนี่ อย่าคิดกับข้าในสิ่งที่เคยห้ามไว้ สาวสวรรค์อดขำกิริยางอนๆของคนรักไม่ได้ เธอไม่อยากให้เขายื้อเวลาอีกต่อไป จึงตัดสินใจผละหนีไปยืนอยู่ห่างๆสร้อยสภาเฉียงส่งแสงวูบวาบ ส่งเรือนร่างนั้นสวยสง่า จนหนุ่มชาวโลกอดใจไม่ไหว กำลังคิดจะผวาเข้าสวมกอดคนรัก กลับต้องชะงักเมื่อได้ยินคำเตือนอีกครั้ง อย่าคิดทำเยี่ยงนั้น ก็ผมรักคุณใครจะอดใจไหว องค์ชายขอร้องเถอะ เจ้าฟังข้านะ มีผู้คิดทำร้ายเจ้ากับนางที่เป็นคู่หมาย แม้จะยังเศร้าใจ พอรู้ภาณินีจะได้รับอันตราย ก็สนใจขึ้นมาทันทีทันใด ใครคิดร้ายกับคุณภาณินี นริศสนใจถามขึ้นมาทันใด แต่สาวสวรรค์กลับตอบว่า ถึงวันนั้นเจ้าจะรู้เอง สาวสวรรค์ถอยห่างออกไปหลายก้าว พลางเอื้อนเอ่ยช้าๆ องค์ชาย เจ้าต้องกลับไปคุ้มครองนาง เชื่อข้าสิ นางเป็นคู่กรรมของเจ้า นริศเข้าใจว่า สาวสวรรค์เอ่ยถึงใคร เมื่อเขารู้อยู่แก่ใจ เขาไม่ได้รักภาณินี แต่รักเทวีสวรรค์ เขาอยากให้โอกาสภาณินีมีอิสระในการตัดสินใจคบหาผู้ชายคนอื่นบ้าง เมื่อเขารักเทวีสวรรค์ เขาจึงอยากให้สาวสวรรค์จุติแล้วถือกำเนิด จะเร็วหรือช้าอย่างไรเขาก็จะรอ ความในใจของหนุ่มคนรัก สาวสวรรค์รับรู้โดยตลอด จึงทำเรือนร่างหายไป เพื่อปิดบังน้ำตาที่ไหลลงอาบแก้ม ด้วยความสงสารชายคนรัก โดยที่เธอทำตามความต้องการของเขาไม่ได้ เพราะยังมีภารกิจสำคัญสำคัญอีกมากมายที่เธอจะต้องคอยช่วยเหลือเขาเท่าที่ชีวิตเขาจะหาไม่